เราจะมาดูวิธีการขูดมะพร้าวเป็นเส้นนะคะสำหรับใช้ทำเค้กนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการขูดกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่ยังขูดไม่ได้นะ มือใหม่นะคะหัดขูดที่ยังไม่เคยขูดเลยนะคะอันนี้เป็นมือแมวนะคะที่เราหาซื้อตามท้องตลาด ที่เขาขายมีดนะคะที่เขาขายมีดขาย ครกอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีพวก มือแมวเนี่ยที่ขูดมะพร้าวเนี่ยนะคะเราก็ซื้อมาอันหนึ่งก็10 กว่าบาทนะคะก็ซื้อมาไว้นะคะเราจำเป็นต้องใช้นะคะ ค่ะมาดูวิธีการขูดมะพร้าวนะ นี่เป็นเนื้อของมะพร้าวนะคะเราสอนกันไปแล้วนะคะว่าเนื้อมะพร้าวดูยังไงทีนี้เราจะมาดูวิธีการขูดกันนะคะ วิธีการขูดนะคะเราจะจับมือซ้ายนะแล้วก็จับเอียงแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะลากใช้มือแมวนี่นะคะลาก กระชากนะคะขูดตามแนวโค้งของกะลาเห็นไหมคะ มือเราจะสวนกับไม้นะคะไม้เราดึงมาทางนี้มือเราจะสวนไปทางนี้นะคะ เวลาที่เราขูดเราก็จะ ออกแรงกดนะคะออกแรงกดนิดนึง เนี่ยถ้าเรา กดแรงนะคะเราใช้น้ำหนักมือแรง น้ำหนักมือมากนะคะเวลาที่เราขูดเนี่ย เราออกแรงเยอะกดหนักนะคะ มะพร้าวเราจะเป็นแผ่นนะเห็นไหมคะ มะพร้าวเราจะเป็นแผ่นแบบนี้เลยชิ้นหนา แต่ที่เราใช้กับเค้กมะพร้าวเราจะไม่ใช้ชิ้นหนาประมาณนี้นะคะเราจะใช้ชิ้นเป็นเส้นฝอยแบบนี้นะคะเป็นเส้นฝอยๆหน่อยนะคะ แต่ไม่ถึงกับป่นนะคะจะต้องเป็นเส้นนิดนึงนะ เส้นมันจะขึ้นอยู่กับวิธีการขูดของน้ำหนักมือนะคะเส้น ถ้าเราลงน้ำหนักมือเบาเส้นก็จะฝอยเห็นไหมคะ นี่คือเบานะ เส้นก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหมคะถ้าเราขูดเบา น้ำหนักน้อยเส้นจะประมาณนี้นะคะฝอย ฝอยนะคะนี่ฝอย แต่ถ้าเราขูดลงน้ำหนักนิดนึงให้เขาเส้นเป็นเส้นหนาหน่อยนะคะเราก็เนี่ยใช้น้ำหนักมือประมาณนี้นะคะ น้ำหนักมือประมาณนี้กระชากกระชากนะคะแล้วก็ ขูดตั้งแต่แนวด้านบนของกะลามาก่อนเลยนะคะ เนี่ย เวลาขูดให้กระชากมือนะคะกระชากนิดนึงกระชากเนี้ยค่ะ กระชากเป็นจังหวะเงี้ยนะ มันก็จะเร็วนะคะถ้าเราขูดอย่างเงี้ย เราจะช้ามากนะคะเราจะช้า นะ ให้เราแบบกระชากกระชากเร็วๆนะคะกระชากเวลาที่เราขูดคล่องแล้วนะเราก็อย่างนี้เลย นะคะ แล้วก็สังปดให้สังเกตเส้นด้วยนะคะ ถ้าเส้นเราเป็นแผ่นก็แสดงว่าเราออกแรงเยอะ เราจะต้องเบาแรงนิดนึงเพื่อให้เส้นเขาบางลงนะคะ เราก็จะขูดตามแนวด้านบนลงมาก่อน นะคะ เนี่ยแบบนี้ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะแล้วเดี๋ยวพอเจอกะลาจะบอกให้ว่าขูดยังไงนะ เห็นไหมคะ เราก็จะขูดกระชากแบบนี้ก็จะแป๊บเดียวนะคะ เคยใช้เครื่องนะคะ แต่เครื่องเขาเส้นเขาสู้มือไม่ได้จริงๆ แล้วก็ใช้มือสวยที่สุดเลย แต่ว่าช้าช้านะคะ ถ้าเกิดเราขายดีๆ เราก็ต้องหาคนที่มาช่วยขูดหลายๆคนนิดนึงนะคะ อ่ะพอเราถึงกะลาแล้วนะ เห็นไหมคะ พอเราถึงกะลาแล้วเนี่ย ให้เราเบามือนะคะ ให้เราแผ่วนะคะ ผ่อนน้ำหนักมือลง นะ เราจะไม่เอาก้นกะลาดำๆนะคะ ที่เป็นเส้นสีดำๆด้านก้นกะลา พยายามอย่าให้ติดออกมานะ ถ้าติดออกมา มะพร้าวเราจะไม่ค่อยขาวนะคะ เวลาที่เราไปโปะ กับเค้กนะคะ มันจะทำให้เค้กของเราแบบ ดูไม่น่ากินนะคะ แต่ว่าถ้ามีติดไปนิดหน่อยเราก็ไม่ว่ากันไม่เป็นไรนะคะ เนี่ยค่ะ อย่าไปขูดจนเกลี้ยงมากนะคะ ถ้าเกลี้ยงมากเราจะได้ เส้นดำของก้นกะลาปนไปด้วยนะ ประมาณนี้พอโอเคนะ วิธีการขูดก็เป็นแบบนี้นะคะ ลองเพื่อนๆลองหัดขูดดูนะคะ หัดขูดดูนะ ประมาณนี้แบบนี้